สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีและสวัสดี พบเจอกันเช่นเคยครับผม กับผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่น นะครับ พบเจอกันเช่นเคยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่น วันนี้ก็ มารีวิว นะครับมารีวิว เหรียญนะครับและก็มาแจ้งข่าวเนาะมาแจ้งข่าวทุกท่านให้รับทราบนะครับว่า วันที่ 17 นี้นะครับก็จะมีงานพุทธาภิเษก นะครับแล้วก็งานอายุวัฒนะนะครับที่วัดสังฆปรีดีหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับฉะนั้นใครที่จะเดินทางมานะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับว่า สำรองที่พักนะครับ เดือนหน้าก็จะเป็นงานไหว้ครูอีกนะครับบางท่านก็จะรอมางานไหว้ครูทีเดียวนะครับเพราะว่าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะเดินทางไกล นะครับงานพุทธาภิเษกที่จะถึงนี้จะมีการปลุกเสกนะครับ เหรียญ หนังเสือ8เหลี่ยมนะครับแล้วก็จะมี ปู่เจ้านะครับรูปหล่อปู่เจ้าเนาะนะครับที่จะมาปลุกเสกนะครับเดี๋ยวท้ายรายการผมเอามาให้ดูเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน พระปิดตาก่อน นะครับ นี่นะครับปิดตาคุณากรนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นเนื้อ นะครับตัวนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับปิดตาคุณากรรุ่นแรกมหาลาภนะครับปิดตามหาลาภรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้คือรุ่นแรกเลย นะครับปิดตามหาลาภรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้ลงในหนังสือไว้เรียบร้อยนะครับปิดตามหาลาภรุ่นนี้นะครับถือว่าไม่ธรรมดา นะครับ เพราะว่าสวยนะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับโค้ดด้านหลังเนี่ยนะครับโค้ดด้านหลังเนี่ยจะตอกเลขเป็นเลข1นะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ เนี่ยผมให้ดูนะครับจะมี option ให้เรียบร้อยนะครับนี่ นะครับด้านบนนะครับ ตัวนี้โค้ดนะครับนี่นะครับ จะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า จะมีหนังเสือบังเนาะนะครับนี่ มี option บังนะครับนี่นะครับที่เหรียญ นะครับนี่โค้ดชัดเจน นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเหรียญสวยๆนะครับปิดตารุ่นแรกนะครับปิดตาคุณากรนะครับวันนี้มี2องค์นะครับรุ่นนี้จัดปลุกเสกแค่ 5,000 องค์นะครับ เนื้อนี้นะครับเนื้อ ตะกั่วนะครับมีแค่ 5,000 องค์นะครับตอนนี้ก็ ไปอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับมี2เหรียญนะครับใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้แล้วก็เหรียญประสบการณ์เสือเฒ่านอนกิน นะครับประสบการณ์เสือเฒ่านอนกินมีให้เห็นแล้วนะครับเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เด่นๆก็โดนฟันไม่เป็นอะไรนะครับนี่ นะครับโดนฟันไม่เป็นอะไรรุ่นนี้นะครับโดนมีดโต้ฟันเนี่ยนะครับ3ครั้งไม่เป็นไรนะครับส่วนท้าวเวทก็ยังเหลือนะครับท้าวเวทชุดนี้ก็เหลือนะครับใครอยากได้เป็นชุดให้ผมจัดเป็นชุดแบบนี้ให้ได้นะครับหรือว่าบางท่านนะครับอยากได้เป็นชุดแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นชุดแบบนี้นะครับนี่ชุดนี้ ผมก็จัดให้ได้นะครับจัดให้ได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วแต่นะครับ ความชอบนะครับรุ่นนี้มีทั้งแบบเลี่ยมและยังไม่เลี่ยมนะครับบางท่านที่ชอบแบบเลี่ยมก็มีนะครับแบบไม่เลี่ยมก็มีเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เหรียญจอบนะครับเหรียญจอบเสื้อเกราะบ้านฝาง นะครับเหลือเหล็กน้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีเหลือ1เหรียญสุดท้าย นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับปีหน้านะครับบอกได้เลยว่าพระเครื่องหลวงพ่อไฉน ทุกรุ่น นะครับ ย้ำนะครับทุกรุ่นนะครับยิ่งรุ่นเก่าๆนะครับผมบอกเลยว่าหลังจากรุ่นเก่าๆเป็นต้นไปเนี่ยนะครับราคาผมบอกเลยว่าจะขยับไปสูงมากอันนี้ไม่ต้องเชื่อผม นะครับไม่ต้องเชื่อผมรอฟังข่าวนะครับรอฟังข่าวเดือนหน้า นะครับรอฟังข่าวเดือนหน้านะครับเดือนหน้ามีข่าวดีแน่นอนนะครับสำหรับเดือนหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดู นะครับตอนนี้ก็มีหลายๆอย่างที่ยังไม่เปิดเผยได้นะครับฉะนั้นเดือนหน้าวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับแทบทุกรุ่นนะครับยิ่งเป็นรุ่นเก่าๆนะครับผมบอกเลยว่า เตรียมตัวนะครับพวกเราเตรียมตัว นะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับ รอดูนะครับผมบอกเลยว่ามี big surprise แน่นอน นะครับ big surprise แน่นอนนะครับสำหรับเหรียญเมตตานังนะครับก็ยังเหลือนะครับเมตตานังเหลือทองแดงนะครับแล้วก็ทองแดงผิวไฟนะครับทองแดงผิวไฟก็เหลือนะครับทองแดงผิวไฟก็เหลือนะครับนี่นะครับทองแดงผิวไฟ นะครับ นวะนะครับนวะก็เหลือนะครับนวะเหลือ1เหรียญ นะครับคือหลุดจองครับเหรียญ3เหรียญนี้คือหลุดจองนะครับสภาพเดิม 100% ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับสำหรับที่จะปลุกเสกนี่นะครับรุ่นนี้นะครับ เร็วๆนี้ นะครับคือ จัดสร้างแค่ 2,000 นะครับผมแจ้งก่อนว่าจัดสร้างแค่ 2,000 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมี 2,000 ชิ้นเท่านั้นนะครับ 2,000 จัดสร้าง 2,000 เนี่ยนะครับก็คือเปิดแบ่งแค่ 1,000 นะครับเปิดแบ่งแค่ 1,000 นะครับอีก 1,000 เนี่ยเอาไว้วันงานนะครับเท่านั้นนะครับเอาไว้วันงานเท่านั้นนะครับก็คือต้องต่อแถวเอานะครับก็คนมีสิทธิ์แค่คนละ1ชิ้นเหมือนกัน นะครับฉะนั้นแล้วก็จะมีกันไว้ให้คนที่ช่วยงานอีกส่วนหนึ่งนะครับก็น่าจะเปิดในวันงานนะไม่เกิน500นะครับอีก500เนี่ยจะเอาไว้แจก พระเถระและก็คณะติดตามพระเถระที่เดินทางมาในวันงานนะครับ แล้วก็จะแจก สำหรับผู้ติดตามกับครูบาอาจารย์นะครับที่เดินทางมาเสกวัตถุมงคลกับที่วัดนะครับฉะนั้นก็เท่ากับว่าเปิดจองแค่ 1,500 นะครับ 1,500 นะครับตอนนี้ราคาร้อนแรงมากผมบอกเลยว่าราคาร้อนแรงมากเพราะว่า1คนต่อ1สิทธิ์นะครับราคาเนี่ยก็เลยต้องไป สูงสูงมากนะครับตอนนี้แต่ผมมีมาให้เล่น นะครับผมมีมาแบ่งให้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่ราคาจองนะครับเป็นราคาที่บวกมานะครับผมมีให้ มีให้แค่คู่หนึ่งนะครับมี2อันนะครับมีแค่2อันนะครับใครเร็วใครได้นะครับใครเร็วใครได้นะครับมีให้2อันนะครับสำหรับใครที่อยากได้เนาะนะครับติดต่อสอบถามเข้ามา add ไลน์มาได้เลยตามนี้นะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ add ไลน์มาหาผมได้เลยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นนะครับใครที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับหลังจากวันที่17มาเจอกันใหม่นะครับเพราะว่ารายได้นะครับรายได้วันนี้นะครับแจ้งก่อนนะครับ รายได้วันนี้ที่ผมเปิดวัตถุมงคลเนี่ยนะครับ ผมจะซื้อน้ำถวายวัดทั้งหมด นะครับซื้อน้ำถวายวัดทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยววันประมาณวันอาทิตย์นะครับผมจะเข้าไปซื้อน้ำนะครับเพราะว่าผมสั่งน้ำไว้แล้วแหละนะครับสั่งน้ำไว้100แพ็คนะครับ100แพ็คนะครับก็เป็นเงินประมาณ 3,000 บาท นะครับ100แพ็คนะครับเพราะว่า แพ็คละ30 บาทนะครับทีนี้ผมก็จะเอาเข้าไปถวายวัดเลยในวันอาทิตย์นะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับใครที่เช่าวัตถุมงคลกับผมไปนะครับเหมือนท่านได้ทำบุญด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ